เปิดภาพล่าสุดจั๊กจั่น อคัมย์สิริทำเอาชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่ากำลังท้องหรือไม่ เพิ่งจะผ่านชีวิตการแต่งงานไม่นาน ล่าสุดควงแขนให้สัมภาษณ์คู่กัน ระหว่างสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ กับแฟนนักธุรกิจหนุ่มเควัฒนา ออกโรงประกาศลั่น อยากมีบุตรแฝดพร้อมมาก ตอนนี้ซ้อมท้องเรียบร้อยแล้ว โดยปัจจุบันทั้งคู่ผ่านการแต่งงานกันนานถึง 9 เดือน และช่วงหลังๆ เวลาสาวจั่นลงภาพในอินสตาแกรมทำเอาแฟนๆ หลายคนทักว่า ดูแล้วสาวจั๊กจั่นมีน้ำมีนวลขึ้น หรือจะท้องตามเพื่อนซี้อย่างสาวไอซ์อภิสราไปแบบรัวๆ พร้อมกับมีคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ท้องแน่ๆเลย อยากเห็นน้องจั่นน้อยแล้ว ดูพี่จั่นอวบขึ้นนะคะ ซึ่งงานนี้สาวจั๊กจั่นเองก็ออกมาประกาศตอบโต้ว่าตนเองนั้นไม่ได้ท้องแต่อย่างใด แต่มีการเตรียมตัวปล่อยแบบธรรมชาติ ซึ่งต้องลุ้นกันต่อไปว่าเธอนั้นจะมีข่าวดีต่อไปหรือไม่